เหตุการณ์พญานาคฟังธรรม พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านมีความเกี่ยวข้องกับพวกพญานาคอยู่อย่างลึกลับ จากข้อความในหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเรียบเรียงโดยท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนกล่าวไว้ว่า ในสมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นออกเที่ยวแสวงวิเวกอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรในภาคเหนือและเขตภาคอีสาน ตลอดจนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ขณะที่ท่านพักบำเพ็ญเป็นสุขวิหารธรรมอยู่สบายในป่าในเขาที่สงัดปราศจากผู้คนทั้งกลางวันกลางคืน พระอาจารย์มั่นมีการติดต่อกับพวกกายทิพย์ เช่น เทวบุตร เทวธิดา อินทร์ พรหม พญานาค ครุฑ ยักษ์ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ วิทยาธร และภูตผีปีศาจที่มาจากที่ต่างๆ เป็นอยู่ประจำสม่ำเสมอ ท่านถือเป็นเรื่องธรรมดาเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์ติดต่อกับมนุษย์ชาติต่างๆ ในโลกนี้เพื่อผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเล่าว่า ขณะที่ท่านกำลังแสดงธรรมอบรมพระเณรตอนกลางคืนที่หมู่บ้านสามผง จังหวัดนครพนม ได้มีพญานาคอยู่แถบลำแม่น้ำสงครามและแอบมาฟังเทศน์ท่านอยู่แทบทุกคืน โดยเฉพาะวันพระพญานาคมาทุกครั้ง ถ้าไม่มาตอนท่านอบรมพระเณร พญานาคก็จะมาตอนดึกขณะที่ท่านเข้านั่งสมาธิภาวนา ส่วนเทวดาทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างมีมาห่างๆ ไม่เหมือนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคาย ยิ่งวันเข้าพรรษา วันกลางพรรษา และวันปวารณาออกพรรษาด้วยแล้ว ไม่ว่าท่านพระอาจารย์มั่นจะพักจำพรรษาอยู่ณที่ใด แม้แต่ในตัวเมืองก็ยังมีพวกเทวดาทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง ชั้นใดชั้นหนึ่งและที่ใดที่หนึ่ง มาฟังธรรมเทศนาท่านมิได้ขาด เช่นที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น เมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นธุดงค์ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเชิงเขาใหญ่ลูกหนึ่งฝั่งไทยทางทิศตะวันตกนครหลวงพระบาง ภูเขาลูกนี้อยู่ชายฝั่งแม่น้ำโขง พระอาจารย์มั่นเล่าว่าที่ใต้เชิงเขาลูกนี้มีเมืองพญานาคตั้งอยู่ใหญ่โตมาก หัวหน้าพญานาคพาบริวารมารับฟังธรรมจากท่านอยู่เป็นประจำ และมักมากันมากมายในบางครั้ง พวกพญานาคไม่ค่อยมีปัญหาซักถามมากเหมือนพวกเทวดา พวกเทวดาทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างมักมีปัญหามากพอๆกัน หมายถึงปัญหาข้อสงสัยทางธรรมะ ส่วนความเลื่อมใสในธรรมะนั้น พวกพญานาคและพวกเทวดามีความเลื่อมใสพอๆกัน พระอาจารย์มั่นพักบำเพ็ญเพียรอยู่เชิงเขาลูกนั้นนานพอสมควร พวกพญานาคมาเยี่ยมคารวะ ฟังธรรมกับท่านแทบทุกคืน พวกพญานาคมาเยี่ยมคารวะท่านไม่ดึกนัก ท่านว่าอาจจะเป็นเพราะที่พักของท่านสงัดเงียบห่างไกลจากหมู่บ้านก็ได้ พวกพญานาคจึงมาเยี่ยมในเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม ส่วนสถานที่อื่นๆ พวกพญานาคมาดึกกว่านี้ก็มี เวลาขนาดนี้ก็มี พวกพญานาคตามสถานที่ต่างๆ มีความเคารพเลื่อมใสท่านมาก พวกเขาจัดให้บริวารพญานาคมาคอยรักษาคุ้มครองป้องกันภัยให้กับท่านในทั้งกลางวันและกลางคืน โดยผลัดเปลี่ยนวาระกันไม่ได้ขาด ท่านไปอยู่สถานที่ใดพวกพญานาคในสถานที่นั้นมักอาราธนานิมนต์ให้ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ที่นั่นนานๆเพื่อโปรดพวกเขา เมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพักจำพรรษาอยู่บ้านน้ำเมาอำเภอแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พระอาจารย์มั่นเล่าว่าท่านต้อนรับแขกจำพวกกายทิพย์บนสวรรค์มากเป็นพิเศษ มีท้าวสักกะเทวราชเป็นหัวหน้า แม้ยามหน้าแล้งท่านจะหลีกเลี่ยง ออกไปเที่ยววิเวกองค์เดียวอยู่ในถ้ำดอกคำ ท้าวสักกะเทวราชก็พาพวกเทวดาติดตามไปเยี่ยมท่าน ซึ่งพวกเทวดามาแต่ละครั้งนี้มากันเป็นหมื่นเป็นแสนและมาบ่อยที่สุด ถ้าพวกที่ไม่เคยมาท้าวสักกะเทวราชต้องเตือนให้พวกเขาเข้าใจวิธีฟังธรรมก่อนที่พระอาจารย์มั่นจะแสดงให้ฟัง โดยมากพระอาจารย์มั่นท่านแสดงเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหารให้พวกเทวดาฟัง เพราะพวกเทวดาชอบฟังธรรมนี้มากเป็นพิเศษ พวกเทวดาชอบสถานที่อยู่ลึกๆเงียบสงัดห่างไกลจากมนุษย์ เพราะมนุษย์มีกลิ่นเหม็นรุนแรงเหมือนซากศพ เนื่องจากมนุษย์กินอาหารประเภทเนื้อสัตว์หลายชนิดมาก ในท้องในกระเพาะมนุษย์จึงเต็มไปด้วยซากศพสัตว์ชนิดต่างๆ ส่งกลิ่นเหม็นกระจายออกมาตามรูขุมขน แต่มนุษย์ด้วยกันเคยชินกลิ่นของกันและกัน เลยไม่รู้สึกว่าเหม็นเหมือนกลิ่นศพ ซึ่งผิดกับพวกเทวดามีสัมผัสพิเศษได้ว่องไวเป็นสภาวะทิพย์จึงสามารถได้กลิ่นเหม็นเน่าซากศพโชยออกมาจากร่างกายมนุษย์ได้อย่างเต็มที่ทำให้เกิดอาการสะอิดสะเอียนเหียนรากแทบทนไม่ไหว ไม่ต่างอะไรกับคนเราทนไม่ได้กับกลิ่นซากศพเน่าๆในโลงศพฉะนั้นเอง พวกเทวดาทุกชั้นทุกภูมิเคารพท่านพระอาจารย์มั่น และเคารพสถานที่บำเพ็ญเพียรของท่านมาก แม้แต่ทางเดินจงกรมที่ญาติโยมชาวบ้านเอาทรายมาเกลี่ยไว้สำหรับให้พระอาจารย์มั่นเดินได้สะดวก พวกเทวดาก็ไม่กล้าผ่านทางจงกรม ต้องเดินอ้อมไปทางหัวจงกรมทุกครั้งที่มาและไป พวกพญานาคก็เช่นเดียวกัน เวลาเข้ามาเยี่ยมคารวะฟังธรรมกับท่าน พวกพญานาคไม่กล้าเดินข้ามทางจงกรมเลย ต้องเดินอ้อมไปทางอื่น บางครั้งพญานาคใช้ให้บริวารมากราบนิมนต์พระอาจารย์มั่นในกิจบางอย่างให้ไปโปรดพวกพญานาค คล้ายกับมนุษย์เรามานิมนต์พระไปในงานบุญไม่มีผิดเลย